สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เราสิพาไปสัมภาษณ์อ่าคนที่เมื่อเฮ็ดเวียกอยู่ในสามเหลี่ยมทองคำโดยเฉพาะแม่นอ่าคนที่มาเฮ็ดเวียกก่อสร้างเนาะว่าแต่ละมื้อเขาเอ่อเขาได้เงินเดือนได้จั่งใดการเป็นอยู่ของเขาอยู่พู้นเป็นจั่งใดอ่าว่าเงินเดือนของเขาอะได้เท่าใดเนาะเดี๋ยวเราสิไปถามเขากันเลยเนาะไปกันเลย อันนี้ตอบแชตเนาะ <laughs> สุภาพตัวตอบแชตภาษาหยัง
ตอบแชตภาษาเวียด
ภาษาเวียดอ่ะอันนี้ก็ภาษาเวียดได้เงินเดือนเท่าไหร่
โอ้ ได้น้อยเดียว
เว้าเว้ามาเลยตรงๆ
เงินเดือนก็ได้ประมาณห้าพันนี่แหละ
ห้าพันหยวน
ห้าพันหยวน
ห้าพันหยวนก็ประมาณสองหมื่นห้าเนาะอันนี้ก็ห้าพันคือกันไหมนะ
อืม ห้าพัน
ห้าพันหยวน
สองหมื่นห้าคือกันเฮ็ดเวียกคนเดียวกันแม่นติ
บ่อนเดียวกัน
บ่อนเดียวกันเลย
เดียวกันอีก
โอเคดีมัน
สบายดี
มาเฮ็ดเวียกอยู่เพิ่นเฮ็ดเวียกหยังน่ะ
เฮ็ดเวียกก่อสร้าง
เฮ็ดเวียกก่อสร้างได้เงินเดือนแต่ละมื้อเออเขาให้เป็นเดือนหรือให้เป็นมื้อ
โดย ให้เป็นมื้อ
มื้อละเท่าใด
มื้อร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ
โดย
ถ้าเป็นเอ่อเงินบาทถึงประมาณเท่าใดวะห้าร้อยประมาณแปดร้อยบาทต่อมื้อเนาะประมาณนั้น
โดย
แล้วการอยู่การกินเด้
กิน การอยู่การกินนี่ก็กินคนเดียว
ค่าห้องเด้
ค่าห้องปลุกเอา
ปลูกเอาเองบ่แม่นบริษัทจ่ายให้น่ะ
โดย บ่
โอ้คล้ายๆคือว่าอันคือเขาพม่าอยู่ <laughs> จั่งนั้นติตั้งอยู่เองอะน่ะ
แม่น
เอาแล้วไฟห้องน้ำจั่งนั้นดู
ไฟนี่ก็ใช้นำเขา ใช้นำหัวหน้า
ใครอยู่เนาะ
โดย
เมือนำเมือนำกันได้จักคนน่ะ
สิบปลายคน
สิบปลายคนเอาเดี๋ยวนี้มานำกันจักคนซั้น
เจ็ด เจ็ด เจ็ดแปดคน
เราที่เหลือดู
ที่เหลืออยู่บ่อนเก่านะ
ยังยังอยู่พู้นคือเก่ายังได้เฮ็ดเวียกคือเก่าอยู่พู้น
โดย เฮ็ดเฮ็ด
เฮ็ดคือเก่าโอเคขอบใจหลาย
โดย
เดี๋ยวถามตัวก่อนมามาแต่ไสน่ะ
ว่า
แม่นแหละมาแต่ไส
อัดหมวก
บ่อันมาจากอันบ่เฮ็ดเวียกน่ะมาแต่ไส
คาสิโน
คาสิโนสามเหลี่ยมทองคำเนาะเฮ็ดเฮ็ดเวียกหยังอยู่พู้น
แม่นละ ก่อสร้าง
ก่อสร้างได้มื้อละเท่าใดเขาไล่เป็นมื้อหรือว่าไล่เป็นเดือน
แต่เป็นมื้อ
มื้อละ
ร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบบาทเออร้อยแปดสิบหยวน
แม่นละ
ถึกเท่าใดเงินบาทน่ะประมาณแปดร้อยเก้าร้อยเนาะ
แม่นแหละ
แล้วการกินอยู่ก็กินอยู่อันนั้นเนาะการอยู่การกินเนาะ
กินเอง
กินเองแล้วที่พักเนาะ
ปลุกเอาเอง
บุกเอาเอง
ปลุกเอง
ไปไปก่อสร้างอยู่แถวใดน่ะ
อยู่หมากมันหมากไม้ทางไกล
โอ้แถวๆนั้นน่ะนะ
แม่นแหละ
ตึกใหม่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวนี้สิเจ้ากลับมาจากนี่แล้วก็ยังมีคนเฮ็ดอยู่อะ
มี
เมือนำกันจักคนน่ะ
มี ยังหกคน
ยังหกคนพุ่นนะ
แม่นแหละ
จุนั้นเขาบ่กลับ
บ่
ได้เวียกปกติหวะ
เฮาหากะเฮ็ดได้สี่ห้ามื้อนี่ติ
อืมเอาแล้วอันไฟพวกไฟห้องน้ำจั่งนี้ดู
ห้องน้ำ
แม่นแหละอยู่พุ่นน่ะ
มีอยู่
มีอยู่
แบบเฮ็ดเองนี่แหละ
เฮ็ดเองหมด คิดว่าอยู่ฟรีอยู่อันนั้นบ่แม่นบ่
บ่ เฮ็ดเอง
แล้วแล้วแล้วเป็นหยังคือว่ากลับมา
สิกลับเมื่อเกี่ยวข้าว <laughs> เกี่ยวข้าวช่วยพ่อช่วยแม่ก่อน
กลับมาเกี่ยวข้าว <laughs> เกี่ยวแล้วแล้วก็สิกลับมาพุ่นอีก
ถ้าบ่มีโควิดก็สิกลับ
อืม
คันยังมีก็บ่ได้กลับแล้วไปบ่อนใหม่
อ๋อถ้าบ่มีโควิดก็สิกลับมาพุ่น
แม่นล่ะ
เพราะอยู่พุ่นได้เงินดีอยู่เนาะ
เนาะ ได้ดี
<laughs> แล้วอันกินข้าวแต่ละมื้อเด้อไปซื้อไสมากินน่ะ ตลาดพม่าวะ
สั่งอยู่นอกบางทีก็ซื้อนำพม่าหั้น
อืม
พม่าเขาขายอยู่หั้นอยู่
แพงอยู่ของกินอยู่พุ่น
แพงอยู่ ไข่แต่หนึ่งสามสิบห้าหยวนนี่
สามสิบห้าหยวนก็ เอ่อซาวหยวนก็ร้อยบาทประมาณร้อยแปดสิบเกือบสองร้อย แปะหนึ่งอะ
แม่น
แพงตามอันค่าครองชีพแหล้วเนาะเบิ่งแต่อันเงินรายมื้อหั้นสมมุติเราเฮ็ดเวียกอยู่นอกนี่บ่ได้ส่ำนั้นติบ่
บ่ได้
ถ้าเฮ็ดเวียกอยู่ลาวน่ะ
ได้เดือนหนึ่งแปดเก้าแสนถือว่าหลายแล้วเฮ็ดอยู่ลาวเฮ็ดอยู่แถวนอกนี่
<laughs>
อยู่หั้นแปดเก้าแสนซ้ำไป
สองสามมื้อ
ซื้อ
ส่ำอันไปเฮ็ดอยู่ในสองสามมื้อเนาะ
แปดเก้าแสนเฮ็ดอยู่หั้นสี่มื้อก็เหลือแล้ว มื้อหนึ่งคัน ตกเงินกีบก็สองสามแสนบ่ล่ะเนาะ
แม่น ตกเงินกีบก็เกือบสามแสนแล้วเดะสามแสนปลายซั้นพู้ช่วงนี้หั้นว่าเงินหยวนขึ้น
เนาะ
อันนี้ดูเฮ็ดเวียกหยัง
เฮ็ดเวียกก่อสร้าง
ก่อสร้างคือกัน
โดย
อยู่นำกันเด้
บ่อยู่ต่างกัน
เอ้าบ่แม่นอยู่บ่อนเดียวกันวะ
บ่
แล้วได้มื้อเท่าใด
มื้อลอย
หึหึ
มื้อลอย
มื้อร้อยหยวน
แม่น
เอ้าคือว่าได้น้อยแท้
อ๋อ บ่รู้นำเขาแหละ เฮ็ดเวียกก็เวียกสบายซื่อดอกก่อสร้าง
แล้วการอยู่การกินดู
กุมตัวเอง
กุมตัวเองเอ้าซั้นคือบ่ไปเฮ็ดนำลาวหั้น
โอ้ ไปไปมาหาสู่กันยากเดะ โควิดระบาดอีก
ได้มื้อละร้อยหยวนก็ประมาณห้าร้อยบาทเนาะเอ๊ะแต่ละคนบ่คือกันอันอยู่เทิงหั้นร้อยห้าสิบ แล้วโตเฮ็ดบ่ได้บ่ก่ออยู่บ่ได้
เฮ็ดอยู่ อ่า แคมป์หนองอะนะ
แคมป์นอง
บ่จักชื่อนะอันนั้นน่ะ
โรงแรมไหมนั่นน่ะ เฮ็ดอยู่โรงเรียน
แล้วมีคนลาวจักคนอยู่หั้นน่ะ
อยู่นำกันสี่คน
อยู่นำกันสี่คนแล้วคนอื่นบ่มีคนลาวอะพวกอื่นน่ะ
บ่ละมีแต่เรื่องนั้นมีแต่พม่าแหละ
เหลือนั้นพม่าหมด
อืม
เดี๋ยวนี้ดูบ่นั้นเขายังเฮ็ดอยู่อะเขายังก่อสร้างอยู่อะ
เฮ็ด กลับแล้วนี่เหลือแต่คนเดียวอยู่พู้น
คนลาวนะ
เออ เหลือแต่คนเดียวนอนคนเดียว
แล้วพม่าดู
พม่าเขาเจ้าย้ายบ่อนหมดแล้ว เขาไปเฮ็ดบ่อนใหม่แล้ว
บ่แม่นกลับประเทศหมดเหรอ
บ่ยังบางส่วนซื่อ
ເຮັດເປັນຈັ່ງໃດກໍ່ສ້າງພຸ້ນ
ก็ค่อนข้างดีอยู่
ເຮັດເຮັດແນວໃດບອກໄດ້ດູ
<laughs> เกี่ยวกับการใช้ไฟ ดึงสายไฟแบบ ซังวะ
บ่แม่นอันยกปูนก่อปูนอันนี้หวะ
บ่แม่นเฮ็ดเวียกเวียกสบายเราเฮ็ดตึกอันแล้วน่ะแบบซ่อมแบบห้องน้ำห้องหยังนี่เขาเฮ็ดให้เขาแบบน้ำออกน้ำหยังเราก็ไปเฮ็ดไปแปลงสายไฟได้บ่มาเราก็ไปต่อไปอันนั้นให้นะ
บ่แม่น อ๋อคิดว่าไปอันก่ออันนั้นบ่แม่นเนาะไปก่อไปสร้างตึกหั้นน่ะ
บ่แม่น
อันนี้ของการไฟฟ้าบ่หรือว่าจั่งใดเออบำรุงของบำรุงแบบว่าอันอันใดเป๋ก็ไปแปลงอันนั้นนะ
อืม
ยังสิกลับเมืออีกบ่
โอ้บ่กลับแล้วลาบแล้วเนาะ ลาบจือแล้วเนาะ มันโควิดหลายโพดเนาะบ่อนผลิตโควิดนะอยู่หั้นน่ะ
<laughs> โควิดหลายปะบ่มีโควิดปะบ่มีโควิดแล้วค่อยเมือเว้ย
โอ้ไปซอกเฮ็ดบ่อนอื่นเนาะ
ไปเวียงพู้นวะ
บ่ขึ้นไปแถวจักและหลวงพอกหลวงทาหั้นแหละ
ไปทางรถไฟ
บ่ไปเฮ็ดแนวอื่นมันก็ก่อสร้างแต่ว่าไปเฮ็ดบ่อนอื่นแต่บ่แม่นคาสิโนนะอยู่นี่
อืมเนี่ยหมอนั่นก็นั่นดูมาจากทางรถไฟมื้อละแสนซาวก็สูสีกันเกือบร้อยหยวนคือกัน
เกือบนะเนี่ยนะมันต่างค่อนข้างต่าง
<laughs> แล้วคนนั้นเด้อเป็นจั่งใดอยู่พู้นน่ะเขาติดต่อหาอยู่ติ
ก็ติดต่อหากันอยู่ สู้งานเนาะคนนั้นน่ะสู้งานดี <laughs> จีนมักเนาะ
ส่วนเราแม่น
<coughs> เนาะเราอยากกลับมาเนาะบ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดการแล้วอยู่พู้น <laughs> เฮ็ดแต่บางเทื่อลำบากพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไปบ่ต้องเข้าแล้วคาสิโนนะ
แล้วแต่เวียกแต่งานเนาะบางงานก็สบายบางงานก็ทุกข์
แม่น
แล้วเราต้องสู้ตื่ม
สู้อดทนอีกนะอยู่พู้นน่ะ
<laughs>
โอ้
ถ้าถ้าสู้บ่ได้ก็คือว่าตื่ม
ถ้า โอ้ถ้าเว้าแท้นี่เว้าย้อนตั้งแต่นั้นพู้นนี่โอ้ตายแล้วคลิปด้นนี่เป็นชั่วโมงสองชั่วโมงเด้
เว้ามาโลด
โอ้ความทุกข์ความยากเนาะอีเว้าประวัติให้ฟัง
เว้ามาเลย
อยู่พู้นนี่ <coughs> ช่วงแล้วนะประมาณอ่าเดือนนี้แหละกลางเดือนนี้ประมาณที่สิบปลายเนาะเข้านำหมดเนาะเงินนี่ยังบ่ได้ออกปกติเงินออกในวันที่สิบแปดเนาะไอ้เฮานี่เข้านี่ก็เหลือแต่น้อยเดียวอาศัยแต่พม่าเขากินนำเขา
สวัสดี
ถือว่า
ยังมีพม่าช่วย
แม่นแล้วก็อาหารการกินนี่โอ้บางมื้อก็มีบางมื้อก็บ่มีบางเทื่อนี่เฮ็ดเวียกนี่มื้อหนึ่งนี่ได้กินข้าวแต่คาบเดียวบางทีก็บ่ได้กินโอ้ความทุกข์ความยากถือว่าอดหั้นแหละอดแท้อดว่าแหละจนได้ออกมานี่ก็แท้ๆมันก็ยากแล้วบ่ส่ำนี้พอ <coughs> ก็เฮ็ดบัตรใบออกมาก็เดี๋ยวนี้ก็มาอยู่ประเทศเราแล้วเดี๋ยวนี้นะ
เฮ็ดบัตรเฮ็ดใบได้เสียเงินบ่
บ่ แต่ว่าเฮ็ดเราเฮ็ดก็เฮ็ดไวสมควรเลยประมาณ หกเจ็ดมื้อนี่
หกเจ็ดมื้อหกลงทะเบียนไว้หั้นเนาะ
เฮ็ดแล้วก็ เขาก็ อืมลงทะเบียนหกเจ็ดมื้อแล้วเขาโทรบอกออกเลย
ถือว่ายังดีมีคนพม่าช่วย
อืม
พม่าก็คือเรานั่นแหละ คนลาวคนประเทศหยังก็คือกันเนาะ มันจะมีคนดีคนชั่วปะปนกันไปหั้นล่ะ
เออ แม่น
ดีหมดมันก็บ่แม่น
เขาก็ช่วยเขาอาหารการกินเขาก็มักถามเนาะแต่ละมื้อมีบ่มีเขาก็เอามาให้
รู้ภาษาพม่าว่าซั้น
โอ้รู้กินข้าวกินน้ำจั่งซี้โล
กินข้าวว่าจะใด
<laughs> บ่
<laughs>
โอนจะได้ว่าภาษาเขาโอ้เขาก็
แล้วเขาก็รู้ภาษาลาวอยู่บ่
เขาเว้าแต่ภาษาไทยนะอยู่พู้นเราเว้าแต่ภาษาไทยใส่เขา
อ๋อ
บางคนเฮ็ดเวียกอยู่ไทยได้เจ็ดแปดปีเขาก็ได้ภาษาไทย
อืม หมดแล้วว่าอันจิว่านี่
หมดแล้วเว้าย่อๆเอา
<laughs> โอเค